เรื่องราวที่เขาควรกูรู้ก็อร่อย
สนับสนุนโดย King Power M-Rap
กลับมาพบกันในช่วงที่ 3 ของรายการครับคุณผู้ชมครับ และตอนนี้ผมกับจอยก็อยู่ที่เป้าหมายที่ 2 ของเราในวันนี้ นั่นก็คือ Strick House Thailand ซึ่ง สุภาพบุรุษหนุ่มรูปหล่อท่านนี้นั่งอยู่ข้างๆผมก็คือเจ้าของร้านนั่นเองครับ คุณภูมิเรืองศิลป์พิญญา
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
สวัสดีค่ะ
บสวัสดีครับ
ก่อนอื่นอยากให้คุณภูมิได้เล่าเรื่องราวของ Strick House Thailand ให้ฟังหน่อยครับ เพราะว่า รู้สึกว่าแบรนด์นี้เนี่ยนะฮะสำหรับคนไทยเราค่อนข้างจะเป็นของใหม่ ยังไม่ค่อยคุ้นเคย
ครับ ครับ
นะฮะเขามีเรื่องราวที่น่าสนใจยังไงครับ
ครับก็คือStick House นะครับก็เป็นแบรนด์มาจากประเทศอิตาลีนะครับ
ฮะ
โดยจุดเด่นของเขาก็คือจะเป็นไอศครีมแท่งนะครับซึ่ง
ค่ะ
อืม
รสชาติของเขาเนี่ยก็จะทุกอย่างเนี่ยทำมาจากธรรมชาติไม่ใส่สารสังเคราะห์สีสังเคราะห์แล้วก็ตัวเนื้อไอศครีมอะครับมันจะไม่มีอากาศคือ
ค่ะ
no air เพราะฉะนั้นมันจะเข้มข้นแล้วก็ละลายช้าครับ
อืมอืม
อุ้ยอันนี้ถูกต้องกับประเทศเราเลยนะคุณอา
ก็
ละลายช้า
อ๋อละลายช้าใช่ประเทศเรามันเป็นประเทศร้อน <laughs> อืม
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
ความแตกต่างล่ะคะเวลาเราเอานำเข้ามาที่ประเทศเราแล้วเนี่ยเรามีแบบดีไซน์อะไรที่มันแตกต่างได้หรือเปล่า
ของประเทศไทยนะครับเราก็มีการ
ฮะ
adapt ให้ เป็นรสชาติแปลกๆที่มีเฉพาะที่เมืองไทยเท่านั้นนะครับก็อย่างเช่นมีรสชาไทยนะครับแล้วก็มีข้าวเหนียวมะม่วง
อืม อ๋อ
หรือว่า ธงลายธงชาตินะครับ
นั่นก็แสดงว่าเราสามารถใช้วัตถุดิบบางอย่างที่มาจากบ้านเราได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่แต่ว่าที่สำคัญที่สุดคือทุกอย่างต้อง natural ingredient
อืม
ใช่ครับห้ามใส่สีสังเคราะห์อะไรอย่างเงี้ยครับ
ต้องธรรมชาติแล้วก็
เขาจะต้อง
อีกอย่างหนึ่งปกติแล้วการที่เรากินไอติมแท่งเนี่ยปกติมันก็จะอยู่ในห่อฟลอยด์ห่ออะไรต่ออะไรนะฮะซึ่ง
ค่ะ ใช่ ก็ฉีกจากห่อปุ๊บแล้วก็ดึงมาทานได้เลย
แล้วก็ฉีกมาแล้วก็กินเลย ทำมายังไงก็ต้องกินอย่างนั้นแต่นี่สามารถที่จะแต่งเติม
ดีไซน์
ใช่
เสริมต่อหรือดีไซน์รูปแบบอะไร
แบบของตัวเองได้ด้วย
ใช่
ตามรสที่เราชอบได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับก็สามารถเขียนลายเขียนวาดรูปอะไรตามที่เจ้าของอยากได้ครับ
เออ เออดีไซน์ด้วยตัวเอง
ใช่เขียน I love you อะไรอย่างนี้ก็ได้
อ๋อเหรอคะ
โอ้โห
แต่ว่าที่นี่น่ารักนะคะคุณอาจะเห็นมีพิสตาชิโอมีโต๊ะ พวกเมล็ดธัญพืชอ่ะเขาก็ให้เลือกมาโรยได้ด้วยเหมือนกัน
อืม นะฮะ
ซึ่งถั่วทุกอย่างนี้มาจากอิตาลีเลยครับมาจากเกาะซิซิลี
อ๋อเหรอคะ
ใช่ครับเพราะ ingredient ทุกอย่างเรามาจากอิตาลีครับยกเว้นตัวผลไม้
โอ้ใช่เนาะ
ที่ใช้ของไทย
ฮะ
อย่างนี้เราเปิดมากี่นานแค่ไหนแล้ว
เปิดมาประมาณ2 ปีครับ
ค่ะ
ใช่แล้วก็ตอนนี้มีทั้งหมดอยู่สี่สาขานะครับ
กี่สาขา สี่สาขา
ใช่ก็คือสาขาแรกก็คือที่สยามพารากอน
สยามพารากอนที่นี่
เป็น flagship store เป็นที่แรกนะครับสาขา2ก็ที่
ค่ะ
Terminal 21 ชั้น4นะครับ
ฮะสุขุมวิท
ค่ะ
ใช่ครับแล้วก็สาขาที่ 3 ก็คือที่ท่ามหาราชนะครับ
อืมค่ะ
อ๋อเพิ่งเปิดไม่นานเท่าไหร่ฮะ
ครับ ใช่แล้วก็สาขาสุดท้ายก็คือเอ็มควอเทียครับอยู่ชั้น
เอ็ม
เอ็มควอเที
B
ควอเทีย
ยนี่ก็ยิ่งมาใหม่เหมือนกัน
เดี๋ยวต้องให้คุณภูมิแบบว่าจัดมาให้ดูว่าเอ๊ะคนลองทานรสอะไรกันบ้างดีดีไหมคะ
ยินดีครับ
โอเคค่ะ นี่เลย
โอ้
ฮู้ฮู้
นี่เป็นไอศครีมที่ดูสวยที่สุดตั้งแต่เห็นมาเนี่ย
ดีดา ต้องบอกว่าเป็นไอศครีมแท่งด้วยนะคะ
เออไอศครีมแท่งโอ้โหให้คุณ
ที่ดูแบบ ไม่กล้ารับประทานเลยอะ
ภูมิช่วย
ครับ
แนะนำหน่อย
ไล่เรียงหน่อยครับ
ได้ครับ
ฮะ
อันนี้ตัวแรกนะครับเป็นแตงโมกีวีนะครับแล้วก็
นี่เลย
จุดสีดำก็คือเป็นช็อกโกแลตนะ
โอ้โห
ลายธงชาตินะครับก็จะเป็นสีแดงก็จะเป็นสตรอเบอรี่นะครับสีขาวก็จะเป็น
อืม
มะพร้าวนะครับแล้วก็สีน้ำเงินจะเป็นดอกอัญน้ำอัญชันนะครับ
น้ำมันชัน
อัญชัน
อันนี้จะเป็นสตรอเบอรี่ชีสเค้กนะครับ
ค่ะ
แล้วก็
อืม
dip กับถั่วพิทาชิโอแล้วอันนี้ก็จะเป็น rainbow sugar ซึ่งอันนี้เป็นสีธรรมชาติหมดเลยครับ
ส่วนนี้เลยที่บอก
ใช่อันนี้จะเป็นพิทาชิโอนะครับ แล้วก็ dip กับ dark chocolate แล้วก็มีเคลือบตัว
พิทาโช
พิทาชิโอแล้วก็
แล้วก็นี่
อันนี้สองเมนูนี้เป็นเมนู summer นะครับ ก็จะเป็นข้าวเหนียวมะม่วง
summer ข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ
ครับ ครับ แล้วก็จะเป็นสตรอเบอรี่ crumble
อ๋อเป็น crumble
นะครับ ใช่จะเป็นแบบอัลมอนด์บิสกิต
จะลองอย่างเป็นแท่งก่อนเลยดีไหมคะ
นี่เป็นครั้งแรกนะที่ กินไอศกรีมโดยที่มี
มีจานกลางด้วย
ยังกับกินอาหารคาวนะ
ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะแบ่งกันทานเนาะจะได้ชิมได้หลายๆรสด้วย
เอ อ เอานี่ดีกว่า
เอาไหนก่อนคะ
ข้าวเหนียวม่วง
เอานะครับ
ข้าวเหนียวมะม่วงใช่ไหมคะ
ข้าวเหนียวมะม่วงนะครับเดี๋ยวผม
เออแปลกดีอร่อยด้วย
มันมีความเปรี้ยวของสตรอเบอรี่ด้วยเนาะ ปุ๊บขึ้นมา
ใช่
อร่อยอร่อยมาก
อร่อยมาก
ขอบคุณครับ กีวีมันจะเปรี้ยวนิดนึงใช่ไหมครับ
แต่มันดีค่ะ
ใช่
เปรี้ยวดีฮะอันนี้ก็เปรี้ยวก็ชอบ
ครับ
ฮะ คือไอศกรีมเนี่ยเราแน่นอนจะให้ไม่ให้หวานมันเป็นไปไม่ได้แต่ไม่ใช่หวานแบบโอ้โห แต่อย่างนี้มีรสเปรี้ยวมีอะไรต่ออะไร
ใช่ครับ ครับ
แต่ข้อดีของเจลาโต้มันทำให้เราสดชื่นง่ายนะคะเพราะมัน
ดีฮะ สดชื่นสดชื่น
ครับ
ใสอ่ะ
ฮะนี่อาว่าเราอย่าเพิ่งกินให้หมดเลยเดี๋ยวพักไว้แป๊บแล้วเรามาเริ่มอันนี้เป็นอะไรนะ
ที่ชิมแล้วต้อง
ที่เขาชิมครั้งแรกแล้วก็
ซื้อ กลับมาเลย
เอามาเลย
ตามจะไปสรรหาไกลหรือไกล
ถ้าอยากรู้
อร่อยมาก ชอบ
นี่พอดีอาเป็นคนชอบกินชีสเค้กอยู่แล้ว
อืม ดีเลยค่ะ
อร่อยมาก
ไปแล้วนะ
แม่มันเข้ากันดีนะมีพิสตาชิโอกินควบคู่กันไปกับชีสเค้กนี่โอ้โหอร่อย
อร่อยค่ะคุณอา
นี่ให้คุณภูมิช่วยบอกท่านผู้ชมหน่อยเถอะจะมากินอร่อยอร่อยอย่างเรากับ Stick House Thailand เนี่ย
ครับได้ครับก็ขอเรียนเชิญนะครับ แฟนรายการนะครับมาลองทานไอศครีมนะครับ Stick House ของเราบอกว่ามาจากกูรูคู่อร่อยก็เดี๋ยวจะลดให้ 10%นะครับ
โอ้ยใจดีจังเลย
เห็นไหมเห็นไหม
ใช่ครับ
แล้วเปิดปิดก็ตามวันเวลาของห้างเนาะนาเนาะ
ใช่ครับก็ที่สยามพารากอนก็จะอยู่ที่ชั้น G นะครับตรงประตูทางเข้าห้างเลยนะครับ
โอ้เข้ามาก็เจอเลย
ใช่ครับ
นะฮะต้องขอบคุณคุณภูมิมากเลยนะเอาของอร่อยมาให้ชิมกันนะ
ใช่
ครับ
ฮะ
ค่ะแล้วก็ชอบมากที่วัตถุดิบทุกอย่างก็คือวัตถุดิบที่สดใหม่แล้วก็ไม่ผสมสีอย่างที่บอกเอาไว้
ยินดีครับ ครับ
อร่อยจริงๆคุณอาอร่อยอย่างนี้คุณอาต้องมีอะไรการันตีแล้วล่ะค่ะ
อ่ะ แน่นอนแน่นอนกูรูคู่อร่อยยืนยันความอร่อยไว้ให้ครับ
โอ้ย
หน้าร้อนแบบนี้นะคะก็คงจะไม่มีอะไรดีเกินไปกว่าการทานไอศครีมอร่อยๆทำมาจากวัตถุดิบที่ดีด้วยนะคะอย่าลืมค่ะวันนี้นะคะต้องขอบคุณนะคะคุณภูมิค่ะแห่งร้าน Stick House ด้วยนะคะขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
มากครับ
เป็นไงล่ะจอยไอศครีม2ร้าน2แบบ2สไตล์อย่างที่อาว่าเป็นไง
โอ้โหคุณอาถูกใจมากๆเลยล่ะค่ะคุณอาเพราะว่าไอติม2ร้านนี้นะคะเป็น2สไตล์ด้วยและวันนี้คำถาม
คำถามคือไอศกรีมได้เข้ามาสู่ประเทศไทยในยุคสมัยใดส่งคำตอบที่ถูกต้องมาตามที่อยู่ที่ปรากฏด้านล่างนี้นะครับและผู้โชคดี3ท่านครับจะได้รับของที่ระลึกจากทางรายการ
แล้วเช่นเคยนะคะติดตามความเคลื่อนไหวของรายการกูรูคู่อร่อยนะคะได้นะคะใน Facebook ค่ะพิมพ์คำว่ากูรูคู่อร่อยภาษาไทยตรงตัวเลยค่ะ
ใช่แล้วครับคุณผู้ชมครับและวันนี้ รายการกูรูคู่อร่อยผมและจอยคงต้องลากันไปก่อนสำหรับวันนี้ลากันแค่นี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เริ่มอันนี้กันอีกหน่อยนึงเกรงใจโอ้โหนี่
เอาเหรอคะ
คิดดูสิว่าถ้าเรานั่งอยู่หน้าจอเนี่ยมันจะทรมานขนาดไหน <laughs> ท่ามกลางความร้อนระอุ
หนูก็เกรงใจหนูจะอมเข้าไปทั้งอันแล้วกัดเข้าไป
<laughs>